มาจ้าทุกคน มื้อนี้ส้มสิพามาดอง เอ้ย พามามามันลูกเนียง เพาะลูกเนียง เออ เขาเอิ้นว่าเพาะลูกเนียงเนาะลืม เพาะลูกเนียงแก่อันนี้ก็จะเป็นลูกเนียงแล้วนี่ ลูกเนียงแก่เอาแช่น้ำไว้คืนนึง อันนี้ก็จะเป็นสาย พอเอาไว้กินนาแลง ลูกเนียงลายโพดกินบ่หมดก็เลย เอาไว้ให้มันแก่ก็เลยพอพอไว้ ลูกเนียงเฒ่าแก่ส้มเลยค่ะ ลูกเนียงอยู่ในสวน ไอ้เคลูกไม่เคยเห็น อันนี้ก็สิบ่แม่นแปดสิบโลบ่ โลบ่ฮอดบ่รู้เพอเฒ่าแก่เพิ่นเอาเอา ออกแต่น้อง นี่พอแล้วก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เนาะเอาใส่โปะโปะโปะไว้จังซี่แหละบ่เกิน สามสี่มื้อก็ได้กินถ้าว่าเราคิดอยากกินเนาะ แต่ว่าเอาไว้ให้มันยิ่งดนยิ่งแซ่บ <laughs>